สวัสดีครับ FC ทุกท่านเราก็ พาน้องเอิร์ธมาตลาดนัดคลองถมใน FC เย็นนี้ไม่มีอะไรกินเลย นะครับ ก็ต้องมาตลาดกันซะหน่อยนะ FC นะครับ น้องปอนก็มาส่วนน้องกราว ก็บอกว่าเฝ้าบ้านนะ FC นะครับ ไป ใน FC ท่านนะเดินตลาด โอ้รถเยอะนะ
ดูเรานะ
นี่ FC ก็ก่อนข้ามถนนดูรถก่อน ไป ไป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  ไปวิ่งวิ่งวิ่ง มาซื้อของกินนะ FC เพราะว่าเย็นนี้ไม่มีกับข้าวเลย นะครับ ใครอยากซื้ออะไรก็ซื้อ เรารออะไรนี่ รอรถยายบ่ โอ้รอรถยาย ไปไปไปเถอะ เดี๋ยวค่อยเปิดเอง นี่ FC ก็มาตลาดนะพี่น้อง
เราถือเข้าไป ท้องฟ้าที่เขา
อันนี้ก็เป็นบรรยากาศด้านบนมุมสูงนะ FC โอ้ตลาดนัดนะ นี่นะทุกท่านมุมสูงนะ บินโดรนมาเลยทีเดียวเชียว
ใส่ไม่ได้เลยตัวเท่าน้องเอิร์ธ
มาร้านแรกก็เป็นร้านหมู ฝั่งโน้นก็เป็นน่าจะเป็นส้มโอนะ FC บักแตงโมนะฮะ เออ โอ้เสื้อบอลเอาดิ เสื้อแฟชั่น
ใส่ไม่ได้ใส่ได้ข้างเดียว
นี่
เข้าได้แค่แขนอ่ะ
เหรอ <laughs> แต่ก่อนได้อยู่เนาะ
แต่ก่อน
เออ
เล็กกว่านี้ก็ใส่ได้
เออเอา
นี่พี่แดงทิชชู่ ฉันชอบซื้อทิชชู่
นี่นะ FC ท่านนะ
ว่าแล้วเชียว
ทิชชู่
พี่เอิร์ธถือให้แม่ก่อน
อ่ะ
ไม่ต้องถ่ายนะมันมีเพลงนะ ไม่เป็นไรดูสิเออกดเลยลูกกด
นี่นะ FC อันดับแรกเราก็มาซื้อของกิน เย็นนี้เราก็จะกินทิชชู่
นะ
นะ
ด้วยนะ
เออ นี่ FC ก็เดี๋ยวจะต้มใส่น้ำให้เพื่อนๆกิน นะกินทิชชู่นะ อ่ะ
น้องคนนั้นหรือเปล่า
เออ น่าจะใช่ อะไรทับถนนสักอย่างเลยแหละ นี่นะ FC น้องที่เคยมาหาทีมงานเราเนาะ สวัสดีครับ นี่นะ หาซื้อแนวกิน นี่นะ FC เราก็มาเดินตลาดเนาะ อ้าว เจอแม่พี่บ่าว ไม่ได้อะไรนี่
นางสีบอกค่อยลืมวันนั้น 19
อย่าอย่า อย่า อย่า
เออจูจีเออนะ เอาก็อยู่เก็บ
ดีครับ ดีครับ
แต่ว่า19
นี่ FC ก็มาเจอคนรู้จักหลายคนเลย เบิ้งอยู่บ่ เบิ้งอยู่บ่ เบิ้งคลิปให้หน่อยเด้อ ครับผม ขอบคุณหลายๆ ครับผม
ไปเลยอ่ะคุณสาปนาไม่เหลือตลาด
อันนี้คือคุยกันเรื่องเลขนะ FC นะ โซเลกันเรื่องเลข เพราะว่าเร็วๆนี้เลขจะออกอีกแล้ว ไป เดี๋ยวเราไปดูภาพมุมสูงนะ FC อันนี้เป็นบรรยากาศนะ ด้านภาพมุมสูงเนาะนะครับ ตลาดนัดคลองถมบ้านเกิดนะ ผมเองนะ FC เดิมทีผมก็มาขายของอยู่นะ ตลาดนัดนี้แหละนะ FC ทุกท่านนะ ก็เป็นตลาดนัดอยู่อำเภอกุสุมาลย์นะ อยู่ตัวอำเภอเลยนะ FC นะครับ เป็นบรรยากาศล่าสุดนะ FC โอ้ บรรยากาศดีนะ ด้านบนนะ FC ท่านเหมือนบินโดรนเลยนะครับ ไม่รู้ว่ามองเห็นกันหรือเปล่านะ เห็นตัวคนเล็กๆแล้วมั้งนี่นะครับ ดีครับ สวัสดีครับ โอ้ สวัสดีครับ สวัสดีครับ โทมัส สั่ง คือเนี่ย ตาช่องเด้อ ฮะ <laughs> โอ้ เจอคนรู้จักเยอะนะ FC เมื่อกี้เราก็เจอ YouTube หลายช่องอยู่นะ ตอนนี้เราก็มานะครับ ตลาดนะ FC คนเยอะนะพี่น้อง ไม่รู้ว่า FC นะ เห็นของที่ตัวเองชอบกินหรือยังนะท่านผู้ชม แวะร้านเขียงหมูบ่
จะไปกินขนม
ไอ้ยา ร้านเดิมอีกแล้ว พี่น้อง
เฮ้ย เอา 50 บาท
บอลเหมือนขนม เอ้ย ขนมไม่มีวันนี้ อ้าว ไป ขนมไม่มี โอ้ ลุงซูได้อะไรอ่ะ ยังไม่มีเลย ยังไม่มีอะไร เออ
ซื้อขนมให้หลาน
ฮะ อะไรอะ เหรอ ยังเลย เพิ่งมาครับ
จะกินอะไรพี่เอิร์ธ
โอ้บรรยากาศล่าสุดใน FC ท่านนะ น้องเอิร์ธก็ไม่รู้จะกินอะไร ยังไม่รู้เลย ตัดสินใจไม่ถูกจะกินหมดทั้งตลาด พี่น้อง เดี๋ยวดูภาพด้านบนอีกที FC ท่านบินโดรนขึ้นไป พี่น้อง
กินแล้วว่าลูกข้าวมันไก่ไหม
เอามาข้าวมันไก่บ่
มันไม่มีอะไรกินหนูจะกินอะไรล่ะมันไม่มีกับข้าววันนี้
เดินดูอีกสักรอบสองรอบก่อนก็ได้ เหมือนน้องปอนจะเจอของที่ตัวเองชอบใน FC
มันไม่มีอะไรกินแม่เพิ่งพาเดินตลาด
นะ นี่นะท่านผู้ชมทุกท่าน เด็กหญิงปอนก็แวะร้านขนมอีก อยากได้อะไรเอาเลยลูก เอาหยิบเลย ถ้าไม่หยิบเดี๋ยวจะหยิบแล้วนะ
กินอะไรหนูก็หยิบเอา รสไหนหนูก็เลือก
หยิบ
หยิบของที่ตัวเองอยากกิน
นี่ ของอร่อยมับก็ให้ นะโทษฐานไม่หยิบต้องถือ อะไรวะนะแฮมบ่
ครับผม
ไอ้โน่นน่ะพิซซ่าอยู่โน่นเนาะ
พิซซ่าอยู่นะ
โอ้พิซซ่า เอาพิซซ่าชิ้นหนึ่ง อะตอนนั้นแหละนี่นะแล้วก็พิซซ่าชิ้นหนึ่ง น่าอร่อยใน FC
ข้าวมันไก่30นะคะ อยากกินแบบไหนตัวเองก็หยิบเอาที่คามา
เฮ้ยกะลี พายกะลี FC น้องเอิร์ธก็เอาพายกะหรี่แล้วก็ พายข้าวโพดนะ FC สองอย่าง สามอย่างมะพร้าวอีกทีหนึ่ง นะครับ
ค่ะคิดเงินรวมกับอันนั้นเด้อค่ะ
นี่ใน FC ท่านโอ้
คนละกล่องจ้ะ
มาทุกครั้งร้านนี้นะตอนนั้นอยู่โน้น เลยอันนี้จะย้ายไปอีกหรือเปล่านี่
ล็อกตรงนี้
ใช่หาไม่เจอเมื่อกี้นี่
ไม่มีที่ประจำที่กันเลย
อ๋อมีที่ประจำวันไหนได้ตรงไหนล็อกว่างก็เอาตรงนั้นเสียบไปเรื่อยๆโอ้เหมือนสมัยตอนที่ผมมาขายอยู่ตรงนี้แหละ FC ไม่มีล็อกประจำก็จะเสียบไปเรื่อยๆ นะ FC ของอร่อยนะพี่น้อง นะเพิ่มความอ้วนนะ FC เพราะตอนนี้ยังอ้วนไม่พอ <laughs> ใครอ่ะไม่มีนะพร้อมอยู่นะ
โอ้โหน้องเอิร์ธมองใหญ่เลย
<laughs>
รู้เลยว่าใครใช่ไหม
โอเคครับ FC นะอาหารการกินเราวันนี้ก็คงจะยังไม่ได้นะพี่น้อง นะรอดูในคลิปถัดไปก่อนนะครับผมฝากไว้เท่านี้สวัสดีครับ